เจ้าจ้างเจินสังเมื่อเมื่อหาเสือตั้งหูตั้งจังเสาสังตันตันขึงยันย้อนคว้างเสียเจ้าเคยเต่าเห็นสอกปิงยาเคยสืบกว่าเห็นตีตังไก่ตนเจ้าคู่ก็มีเมตตาอย่าวางควางตำไปวางควางตำไปเออ เมื่อนั้นแม่นมือตะกาเวียงเล่าเฮาเขาหันเอากำพวงก้าขายจอมโวปาโคหาไปตั้งไก่หมอลำยังเมืองมวนเจ้าจางสุมนะซ้ำย้อนจอมเขาหันเอาตั้งองตั้งคายลอกลายข้าวตั้งวันนั้นได้หันขี่ม้าไปดินขี่เฮอขี่เปเอาโคต่างโวโจจาหือเหมือนปานันเฮาฮามีรถมีกากว่าตั้งไก่เอ็นตึงกาบในกว่าหนึ่งจุมองมือพองกาบยามนั้นตั้งหยับไปทันเลือนหนึ่งเต้นใน เจ้าจางสุมนาโก จอมเปื่อนก้นกาตั้งลายขับสายข้าวตั้งตำวางเอาหึงพอถึงเมืองมวนเตอตอนขัดใจนำเหล่าเห็นจอมหือปันมันยอมความตกตาเหือควันไหวลุกตั้งไก่ทบหบอำเอ เจนจ้าปาเลียงมีเฮียงเล็บเห็นเอากูหอยเท่าคักไก่ตาเส ในการลวงหูตั้งหมอกูสำกูยังในเครื่องลิกมันลิกหมุนมันสุนตั้งหูตวมจูเจจุมอปุ่มอคักนักขัตตายาอปุ่มอคักนักขัตตายาปีตังกนานซานอลังกาสตาสังโยนังโลเสกปืนซึนหมอนอ่อนก่อนสปัทะกูลองกูจองอำเอเจทนหลายเมียวเจียวง่ายไฟเพอเนอลองเจออานซานจึนเสือเปืองเมื่อสางเสาหมเงาตีอยู่ส่วนไล่เจออุ่นที่เมืองมุนปอในสองนี่ปีเมืองมา เยา ถึงตีสองปีปลายปลายเหลือโปก็ไปกู้โสกรรมประมีอำเศร้าปอเจ้าได้หันได้หู้หนึ่งศอกยันออกหนึ่งว่าสองว่าลองตราเจียดจางเปิงปังจือจางจังให้หมุนเจ้าตะการนำนายอยองแต่ภายนาปากว่าหมุนเจ้าไตในตื่นใกล้ตาเสลองตังกัดอำเอจมยองมีนันเอาสตังนั้นค้างเผาตูจอดวาวจมฮับจมหันจมฮับจมหัน เจ้าก็อำซ้ำเนียดอามสุบความฮักหอมเปลี่ยนยามเก็บตวมปิญญาเล็บไว้จังซ้ำออกเสมอลำยังเข้าตีกองกลิดเมียวตีเพียวถึงเมืองไทยกูตีกูตังเย้าเกียงไม่ยามนั้นปองเต้าลองย้อนลองไทยลองไตกูเมียวเจ้าเจ้าเรียบเห็นจงเลี้ยงเข้าเจอเจ้าหือเสาตื่นปังเสอกีในก่อปเลยเขาอ่านสามขบปีนี้เย้านอ นากาตังหูตังหมอลายตัวขับข้างเตียนอ่างโบตอกกาลาตุคำมัดรอดหายตัวตอกจักพังเข็มเอาเจียมสุราสติอาณาตีลายทันตั้งหูตั้งหันเมืองกวนป้าขนเปลืองสังหือกังหือกาส่วนเอามีมากูเมียวอันหูเลียงหันตั้งกัดปิงยาเลียดภายตอนเตอเจอเสือเลียเพียนหมอโลกีและโลกุตรา นังกาเจมจ้าเจออันเจ้าอย่าหันตาขึ้นมือปันพระเข้ามาป้องกันศาสนาเมืองไทยเฮ็ดไว้ปัญนาซาจำสิบสองผืนมีไว้อาศึกอปืนอปุ่มวุถุตกาตันตรีทานุนตรีเจอนั่นแหละสังอีกที่สัตราปุริสัตราปนาสัตราโรคะเปตาและสังอำกึดอำจานนำสารหูปองเจียงสืบเทียงเปิงสาโอสัทธาเจียมยาปิงโตโปทานนำขึ้นเตือนว่าหือเศร้าหือเบาเพราะว่าตั้งหูตั้งจังยันกลุ่มขึ้นปวกถึงที่เมืองเฮาขึ้นปวกถึงที่เวียงเล่ามายาว เพราะว่าเจ้าเฮาออกกว่าตอนตาหาขบหกนี้สำคัญวัดที่จ้องเก่ายามเผาอุปิเจเสียเจ้าขันเท่าจราเข้าเสสวนหมากหักคำตำกว่าเย้านาโนอยู่ก็ห้ามเลยตัวปึงพวยเจ้าเสียสืบอยู่กว่าเหมือนหางคอคมลมเก็บกำซ้ำเสียลายสายเจอพันเงากันลีตำฝากการนี้ก็เปิดอ่ำจางเฮ็ดหือตือยันจาติจราปยาธิมรณะสะพอสุดปอเสนันไว้นั่นจังเฮาเจือนกนะสังขาเสียตกายุกเอาเจ้าสุมนะนังจองยามพองสืบปุดหอยฟ้าหน้าเสมเอาเจียมลายสนลายหอตั้งนำจำไก่ความยออามอเงียนตังลี กุ้งเจ้าเงาเจ้าหันตะเปตะปานป่องเพียวเต้านำควันขึ้นกูวันกูขึ้นอำลำเศร้าเตีย เอินนอ